ดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับ กรรมการครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแมนยูมาอย่างทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จะไปเจอกับทีมอะไรครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเจอกับทีมอะไรนะครับ เราจะดูนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับทีมอะไร ดูนะครับว่าโอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับเรอัลมาดริดครับผมว่าศึกนี้แมนยูเนี่ยแพ้แน่นอนครับ ช่วงนี้ในแมนยูเนี่ยไม่พัฒนาเลยครับ ตอนนี้ ตึกเริ่มมา มีโรนัลโดดีครับฝั่งนั้น ฝั่งเรานะครับเล่นในตำแหน่ง สี่สามสามครับมีกองหน้ารัชมุนฮอยลุนแรดฟอร์ดกานาโชคาเซมิโร่บูโน่ไมนูครับ แล้วก็ส่วนแดนหลังเนี่ยก็ลุคชอดาโลแม็กควายและ มาร์ติเนสครับฮอยลุนจ่ายให้กานาโชอเลฮันโดกานาโชครับ ส่งให้ดาโลครับดาโลไมนูครับ ส่งให้ฮอยลุนครับไม่ฮอยลุนส่งให้คาเซมิโร่ครับ แรดฟอร์ดยิงครับเอาแต่โดนสกัดได้ครับ ตอนนี้กำลังยิงครับ อ๋ออะไรอะไรอะไรครับฝั่งตรงข้ามนะครับสงสัยคิดว่าแมนยูจะกากนะครับแต่ผมไม่สนนะครับ คาเซมิโร่มง แรดฟอร์ดมง อ้าว การมงครับ ตอนนี้ลูกชอกำลังที่จะ ส่งฝั่งตรงข้ามส่งครับคาเซมิโร่มงครับ คาเซมิโร่เนี่ยมงดีมากเลยครับเห็นตั้งแต่เริ่มแล้วครับ คาเซมิโร่ โอนาน่าเริ่มเปิดบอลครับ ส่งให้ครับแต่โดนตัดบอลไม่ได้ครับลัชโอ้โห ยิงออกนอกครับ ตอนนี้ โอนาน่าส่งให้มาร์ติเนสครับมาร์ติเนสส่งให้ไมนูครับไมนูส่งให้กานาโชครับ นาโชวิ่งครับ ไมนูส่งให้ไมนูหลัง แม็กควายครับอุ้ยแม็กควายโดน อะไรอันโดกาเดโชครับอุ้ย อ้าวฟาวครับ การยิงฟรีคิกครับ โอ้โหแต่ผู้รักษาประตูเซฟได้การยิงฟรีคิกของบูโน่เฟอร์นันเดสครับ คาเซมิโรคาแรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดยิงครับ อุ้ยแรดฟอร์ดแรดฟอร์ด โอ้โหไม่เห็นดีเลยครับ ไมนูส่งให้ ฮอยลุนครับฮอยลุนจ่ายลูกอุ้ยแต่โดนโรแบโตคาร์ลอส ดักไว้ครับ ศึกนี้อาจจะเสมอก็ได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ โรนัลโดครับเอ้าฟาวครับ ครั้งนี้ฟรีอ้าวฟาว แค่ตักเตือนไว้เฉย ลัชมุดฮอยลุนครับ บูโน่ครับอุ้ย พวกนี้นี่ ลัชมุดฮอยลุนครับ แม็กควายแม็กควาย แม็กควายครับอุ้ยแม็กควาย ไม่ไหวครับ นี่ครับอุ้ยดาโล มีโอกาสแพ้ได้เลยนะครับ แมนยูครับแมนยูครับ มาร์ติเนสสกัดได้ครับ อุ้ยไมนูครับโอ้โหส่งบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไมนูครับส่งให้ แล้วโอนาน่าวิ่งขึ้นมาครับ เอ้าแพ้ครับโอ้โหแมนยูในกากจริงๆครับ โอ้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหดูครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เลี้ยงเก่งด้วยนะ ไม่รู้ไปไหนมา และทำมาเป็นสุดยอดอีกโอ้ย บูโน่ครับอุ้ยบูโน่บูโน่ส่งให้แรดฟอร์ดครับ คาเซมิโร่ เขาตัดบอลดีมากเลยครับ เราไม่อยากจะเชื่อเลยครับ โอ้โหครับเราแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ จบไปแล้วนะครับกับนี้นะครับใครจะล้อก็ล้อครับ